มาครับ พามารับชมต่ออีกหนึ่งชุดนะครับ ที่จะติดตั้งวันพรุ่งนี้ อันนี้เป็นชุด d-max นะครับ เป็น d-max ศูนย์เจ็ด นะครับ นะฮะมาดูกันครับ นี่ฮะหรือที่เรียกว่า d-max Platinum หรือ d-max Gold Series นั่นเองนะครับ คิวติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นชุด ประหยัดเลยนะครับ สิบสอง นิ้วนะฮะ เครื่องเสียงมือ สอง งานซาวมือหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่างานหุ้มหนังงานขึ้นตู้ รวมถึงแผงหลังและแผงประตูนะครับ เป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ขึ้นไม้ใหม่นะครับ รวมถึงหุ้มหนังใหม่นะครับ หมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มีอะไรกันบ้างในชุดนี้นะครับ ที่ว่า สองหมื่น บาทถ้วนๆนะครับ นี้ นี่ฮะ เห็นชื่อคงรู้นะฮะ Exhaust นะครับ Power Exhaust สี่ Channel นะครับทำหน้าที่ขับแผงหลัง นะครับ แผงหลังก็ แปด ดอกครับ หก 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 สี่ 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 นะครับ ข้างหลังเป็นมือสองนะครับ ส่วนด้านหน้าเราให้มือหนึ่งไปเลยนะครับลำโพงเป็นมือหนึ่งทั้งชุดนะฮะ ลำโพงเป็นมือหนึ่ง tweeter ก็เป็นมือหนึ่งนะครับ สำหรับแผงประตู โอเคนะครับ ขับด้วย Exhaust ตัวนี้เลยนะครับ สี่ Channel เอ บี นะครับ สำรองไฟด้วย หนึ่งล้านไมโครนะฮะ ตัวนี้เป็น Fokker นะครับ แล้วก็ Exhaust อีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ฮะทำหน้าที่ขับ sub สิบสอง นิ้ว แม่เหล็ก ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ Preamp เจ็ด band นะครับ เจ็ดสามเจ็ด นี่ฮะ แม่เหล็ก ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นโครงหล่อแม่เหล็ก สองก้อนภายใต้แบรนด์ Exhaust นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดี โอเคนะครับ รอชมงานติดตั้งพรุ่งนี้ได้เลยครับ คลิปนี้น่าลาไปก่อน สวัสดีครับ